นี้วันที่ 21 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ เรายังอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ และอีกหนึ่งแปลงค่ะ ให้ท่านเจ้าของสวนแนะนำตัวเอง
ผมหิรัญวัฒน์รัตนวิชัย มีแปลงปลูกไม้ฮวงหัวลี่และกระท่อม 3 แปลง แปลงนี้เป็นแปลงที่ 2 แปลงที่ 1 อยู่หลังบ้าน แล้วก็แปลงที่ 3 อยู่ปากน้ำนะครับ สำหรับแปลงนี้ปลูก 420 ต้น
ค่ะ แล้วแปลงแรกกี่ต้นคะ
แปลงแรก 100 ต้น
ค่ะ แปลงที่สอง
และแปลงที่ 2 500 ต้น
ค่ะ แปลงนี้อีก 420 ต้นโอ้โห
ครับ
กระท่อมกี่ต้นคะ
กระท่อม 500 ต้น
ว้าว ค่ะ แล้วทางด้านนี้ค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ
ชื่อพิมรพัฒน์วาพิไลค่ะ เป็นข้าราชการบำนาญนะคะ ก็ช่วยกันปลูกเพื่อที่จะได้ ปลดหนี้ค่ะ
โอ้โห วันนี้เกษียณมากี่เดือนแล้วคะ
โอ้เกษียณมาประมาณ 4-5 เดือนค่ะ
ค่ะ
สดๆร้อนๆค่ะ
สดๆร้อนๆเลยนะคะภูมิใจมากวันนี้เราบนเดินบนเส้นทางสายใหม่นะคะ
ภูมิใจมากค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้ไม้ฮวงหัวลี่ค่ะ เป็นไม้ที่
แพงที่สุดในโลก
ค่ะ เป็นไม้ที่มีราคาแพงที่สุดในโลกนะคะ มี
มีใบรับรองสายพันธุ์ว่าเข้าแก่นจริง
ค่ะ
ภายในระยะเวลา 4 ปีค่ะ
ค่ะ
ครับและบริษัททองดีก้าวหน้าการเกษตรนะครับยังประกันราคาซื้อคืนกิโลกรัมละ500 ถึง 5,000 บาทครับ
ค่ะ แล้วก็
10 ต้นขึ้นไปทำ MOU ค่ะ แล้วรับซื้อคืนค่ะ
ค่ะ
8 ถึง 10 ปีขุดขายได้แน่นอนค่ะ
ค่ะ มั่นใจได้เลยค่ะว่า
บริษัททองดีก้าวหน้าการเกษตรของเรามีฝ่ายส่งเสริม ลงพื้นที่แนะนำให้คำปรึกษา นะครับ แล้วบริษัททองดีของเรา ยังมีดินทองดีบวก
จุลินทรีย์ไมคอไรซ่าค่ะ
จุลินทรีย์ไมคอริซ่า
ค่ะ
ทำให้พืชโตเร็ว
ใช่
ทำให้พืชโตเร็วนะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ด้วยว่า จังหวัดเพชรบูรณ์ของเรายังมีโรงรับซื้ออยู่ที่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรา
ค่ะ ติดต่อเบอร์โทรค่ะฝากเบอร์โทรไว้ได้เลย
เบอร์โทร
0826655952 หิรัญวัฒน์รัตนวิชัยครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วพบกันค่ะ